ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันเช่นเคยนะครับ กับศาสตร์การพยากรณ์นะครับ สิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะมาบอกในส่วนของสัญลักษณ์นะครับ เอาวันนี้เอาสักกากบาทกลางฝ่ามือนี่แหละนะครับ ที่ คนอยากจะรู้อยากจะเห็นนี่ว่าเป็นยังไง แล้วก็จริงไหมนะครับ ลักษณะใครที่มี สัญลักษณ์นะครับกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ผมขอแนะนำในส่วนของเส้นหลักนะครับ เส้นหลักก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิต เส้นชีวิตนะครับ จุดตรงนี้นะครับ ดูดูก่อนนะครับ ตรงแรกนะครับ จุดนี้ถ้าเส้นชีวิตนะครับ กับเส้นสมองเนี่ย มาประจบกันแต่ว่าเป็นลักษณะแตกเป็นกิ่ง กิ่งไม้นะครับ แตกเป็นลักษณะโซ่แบบนี้ก็คือ ตามตำราเขาบอกว่าบางทีก็จะ ใช้ความคิดนะครับ แทนคนอื่นนะครับ เพื่อนฝูงนะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายมีเรื่อง เรื่องที่ไม่ดีเราก็คิดแทน แทนเขานะครับ ลักษณะเส้นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ ให้ดู เส้นในส่วนของเส้นแตกแล้ว ในส่วนของเส้นชีวิตทีนี้ ถ้าเส้นที่ดีเป็นยังไงนะครับ เส้นที่ดีก็จุดกำเนิดระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ ลากผ่านลงมา ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ถ้ามาถึง ตรงข้อมือนี่ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบ ความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ลักษณะแบบนี้ ที่เกิดขึ้นนะครับ ถือว่าดีนะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าไม่ดีก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆเมื่อกี้แหละนะครับ เมื่อกี้เส้นแตกออกเป็นลักษณะหางปลาบ้าง เป็นแบบโซ่บ้างนะครับ จุดเริ่มต้นของเส้นชีวิต อันนั้นก็จะไม่ดีนะครับ การใช้ความคิด แทนคนอื่นเนี่ยแหละนะครับ แต่ว่าลักษณะเส้นนะครับที่ดีนี่แหละ เหมือนที่วาดนี่แหละ เส้นคมชัดลึกนะครับ แบบนี้ดีนะครับ ถ้าขาดก็จะเป็นการพยากรณ์อีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าขาดก็จะเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุให้เฝ้าระวังเลยนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นนะครับ จนถึงสิ้นสุดเนี่ยเจ็ดสิบ ทีนี้ก็มาซอยย่อยเลยนะครับ ว่าช่วงไหนช่วงไหน มันก็จะเป็นช่วงชีวิตนะครับ ที่ จะไม่ค่อยดีช่วงนั้นนะครับ สมมุติว่าขาดก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นนี่แหละนะครับ เส้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นเส้น สมองนะครับ บางคนสมองเส้นแค่นี้ สมองสั้นนะครับ ถ้าสมองสั้นก็คือถ้าเป็น แถวบ้านเราก็คนที่สมองไม่ดีนะครับ เรียนไม่เก่งอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เอาแบบตรงๆนะครับ แต่ถ้ายาวมาแบบนี้นะครับ ดีนะครับ ถ้ายาวสมองใครยาวเนี่ยดีมากนะครับ ดีมากหมายถึง ก็จะมีความเฉลียวฉลาด มากนะครับ ลักษณะแบบนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเส้นจะต้องไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะ การพยากรณ์ก็จะออกมาดีนะครับ ทีนี้เส้นที่สามนะครับ เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ จุดกำเนิดนะครับ อยู่ใต้นิ้วก้อยเนี่ยหรือเนินพุทธนะครับ ลักษณะนี้เนินพุทธนะครับ เส้นก็จะวิ่งมาเรื่อยๆนะครับ บางคนก็หยุดอยู่ตรงนี้แหละ เนินเสา ถามว่าดีไหมนะครับ ในส่วนของการพยากรณ์ ถ้าพูดถึงว่าดีก็ดีนะครับ แต่ว่า ลักษณะที่ไม่ดีก็มีนะครับ ไม่ดีก็คือ ก็จะใช้นะครับบรรทัดฐานหรือตัวเองเป็นหลักเนี่ยแหละนะครับ เวลา ใช้ตัวเองเป็นหลักแล้วก็ชอบเก็บตัวอยู่คนเดียวนะครับ ไม่ชอบครอบสังคมนะครับ แต่ว่าถ้าลักษณะเส้นนะครับวิ่งขึ้นเนินพฤหัส อันนี้ก็จะ สามารถที่จะชี้นิ้วสั่งงานได้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะเส้นแบบนี้นะครับ เส้น สามารถชี้นิ้วสั่งงานคนอื่นได้นะครับ ในส่วนของการพยากรณ์นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเส้นที่เราจะพยากรณ์ก็คือสัญลักษณ์ อันนี้ละกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ บางคนก็อาจจะกากบาทสองชั้นบ้างนะครับสองชั้นก็ การพยากรณ์หรือทำนายเหมือนกันนะครับ ก็จะมี sixth sense แหละเอาง่ายๆ เป็นบุคคลที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ แม่นยำ แต่ว่าวันนี้ก็ เอาวาดเหมือนตามตำราก่อนนะครับ ลักษณะกากบาท ใหญ่ๆนิดนึงจะได้เห็นชัด กากบาทแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของ ก็เกี่ยวกับเรื่องของเทวดาลงมาเกิดนะครับ เทวดาส่งลงมาเกิดนะครับ บุคคลนั้นก็จะเป็นบุคคลที่มีบุญนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อสองก็มีลักษณะที่ sixth sense แรงนะครับ sixth sense แรงก็คือ มีอาการขนลุกขนพองนะครับ เมื่อไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สถานที่นั้นๆนะครับ แล้วก็ข้อที่สามนะครับ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ มาทางด้านความฝัน รู้เหตุการณ์ล่วงหน้ามาทางด้านความฝันนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ดูดวงแม่นนะครับ ดูดวงแม่น แต่ว่าลักษณะ ช่วงแรกๆเนี่ยคนที่มีลักษณะกากบาทแบบนี้นะครับ ก็จะ มีความลำบากนะครับลำบากมากนะครับ เพราะว่าเอาง่ายๆก็คือถ้าเป็นพูดถึงลักษณะ หัตถศาสตร์เนี่ยก็คือเส้นมันมาตัดกันตรงตรงช่วงกลางนะครับ ชีวิตช่วง อายุ สามสิบ สามสิบห้าเนี่ยก็จะ ลำบากนะครับ แต่ว่าถ้าเลยขึ้นไปนะครับ สู่ เลยวัยวัยสามสิบห้าขึ้นไปเนี่ยก็จะดีนะครับ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงหลัก ในส่วนของหัตถศาสตร์เนี่ยก็คือมันไม่มีเส้นตัดแล้วที่มันขึ้นไปนะครับ มันก็เลยดีนะครับ แต่ว่า หลักของในส่วนของอีกแนวหนึ่งในส่วนของกากบาทเนี่ย มันก็จะเป็นช่วงนะครับที่ ลำบากเนี่ยลำบากอยู่แล้ว เพราะว่า เหมือนเทวดาส่งลงมาเกิดเนี่ยแหละนะครับ ให้มารับให้ ส่งลงมาทรมานนะครับ ให้รับความลำบากอะไรนี่แหละ มันก็เลยกว่าจะสำเร็จได้ก็จะ สามสิบห้า ขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าดีนะครับ เป็นบุคคลที่มี sixth sense นะครับ มีลางสังหรณ์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ